สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวเปากับสาวนุ่นนี่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวนุ่นสิมารีวิวบ่าวเปาค่ะ รีวิวบ่าวเปาในวันหยุดที่ไม่หยุดอีกแล้วเป็นหยังคือบ่หยุดติพี่น้องค่ะมื้อเจ้าเบิ่งวันหยุดนี่มั่งคอนโซลรถอยู่ว่าเซาพุ่นน่ะพุ่นน่ะเออสองอันนี้ชิ้นที่ใดแล้วนี่ฮะสิขึ้นชิ้นที่ไหนนี่
สุดท้ายแล้ว
เอ้ยสุดท้ายจังไดสองอันนั้นเปลี่ยนบ่นั่นน่ะ
เปลี่ยน
เอ้ยมันสิมาสุดท้ายหยังเปลี่ยนสู่อันสู่แนวสู่อันสู่อย่างเปลี่ยนสุปีพร้อมโอ้ยคนนี่หยังจังไดเป็นจังซั่นปีหน้าสิเอาสีใดบาดนี่ ฮะ
หืม
ปีหน้าสิเอาสีใด ปีนี้เอาสีดำเหรอ
พี่นาก็แล้วแต่เบิ่งจากสถานการณ์ไปซะก่อน
อื อหาแต่แนวให้ข่อยเสียเงินข่อยสั่งๆมื้อใดจอดนี่ ข่อยอันเป็นว่าวุ่นโลดข่อยว่าวุ่นก็เล่า <laughs> เราว่าว่าวุ่นแล้วเราดีใจนะเราสิได้เฮ็ดอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้องค่ะข่อยละเงิดหลายคันปกตินี่ถ้าบ่ได้เฮ็ดรถทั้งในรถทั้งอันนี้รถนี่ก็คือสิไปล้างรถค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ล้างค่ะบ่ล้าง จอดไว้ซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะเออ ปุ่นน่ะ เฮ็ดเองพร้อมบ่ได้ขอความช่วยเหลือจากข่อยเลย ลูกๆเพิ่นก็นอนให้กำลังใจอยู่คุณโกในฟังพร้อมคักขนาดค่ะ
ของแท้เขาบ่เอื้อนไผดอก
โอ้ ของแท้เขาบ่เอิ้นไผว่าซั่นพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่ง
แต่ว่า
หมู่เจ้าเบิ่งเด้อพุ่นอยู่เทิงโซฟาพุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะพุ่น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 เต็มอีกพุ่นบ่แล้วง่ายดอกพุ่นอยู่พุ่นก็มีสระเต็มอยู่ โอ้ยสิหยังแหน่อันเฮียนหกนี่บ่ต้องท่วงบ่ต้องสงสัยดอกพี่น้องคะนี่แหละค่ะ ผู้ทำเฮ็ดผู้เฮ็ดหก อืมเฮ็ดอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นค่ะจักสิแบบใดดอก พุ่นเออเอาเล็งดีๆเด้อเจ้าให้มันนั่น เกินหม้องขีดไว้เด้อ <laughs> อันได้ยินข่าวว่าเฮ็ดแต่มื้อคืนนี่บ่แม่นบ่ค่ะมันคือบ่แล้วล่ะคะ
มันขึ้นผม
หืม
บ้าสิตัดเฮ็ดเป็นเงียบเงียบมันเฮ็ดยากผมคร้านเฮ็ด
โอ้ยบัดนี้ได้เซาใส่จากเลยติ
บ่ใช่แล้วทุบถิ่มเลยจาก
เอ้ยคักขนาดบัดนี้ก็มา อันดึงเอาค่ะพี่น้องค่ะท้าท้ากาวดึงเอา <laughs> ตอนแรกเพิ่นนั่นเย็บจักรพุ่นเด้ บ่ธรรมดาได้หมู่วัดนี่เห็นบ่พี่น้องคะที่ข่อยลงคลิปไปเนาะเย็บจักรพุ่นบาดนี่จัดใส่มันบ่ได้เว้ยดึงเอาค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้ <laughs> พี่กายนี่ใส่สีน้ำตาลสีขาว อืมตกมาปีนี้บาดนี้ใส่สีดำพี่น้องค่ะ อืมเฮ็ดไปทั่วละบาดนี้เอามันแต่มีเวลาว่างพุ่นเอาลงมือแล้ว เอาไปแปรงฟันต่ออยู่บ่นี่
ให้เจ้าแปลง
<laughs> บ่ได้เลยเขาบ่ชอบความแข็ง แปรงจะใส่แข็งๆไม่ได้ฉันไม่ชอบนะจ๊ะ อือคาดว่าสิแล้วจักทุ่มละมื้อนี้
บ่จัก
อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ซีเรียส
บอกว่าถือเราเฮ็ดไปเรื่อยๆเอาที่ที่เนี่ยให้หยังของเจ้าของ
บ่ซีเรียสพร้อม <laughs> เกิดว่ามีคนอยากเฮ็ดนี่รับอยู่บ่
รับ
อืม รับเบิดเด้
ผู้ใดอยากบรรลัยก็มา
<laughs> ช่างเปาน็อตเหลือนะคะ เหลือๆเลยเออ อันนี้คิดว่าสิประกอบแน่นคือเก่าบ่นี่
โอ้ยเรียนรู้เก่าพุ่นละ
แน่นก็เก่า โอ้
อืม
ยแม่นบ่ล่ะบ่แม่นสองมื้อโทรมาบอกข้อยฮัลโหลเธอมีข่าวดีมาบอกรถเสียงดังแก้งแก้งกึ่งกึ่งกังกังไม่ไหวเด้ เปลี่ยนคนขับทันทีเลยนะบัดนาว
<laughs> เปลี่ยนมาเลยดอกรถ
บ่ได้ เขาว่าสิเอาผัวใหม่
โอ้ยเอามาเลยเอามาเอาลูกปืนเนี่ยผัวไหมน่ะ ยิงถิ่มเนาะ เอามา
<laughs> ว่าอะไรคือว่าบ่หึงบ่หวงมันจังได
นี่ใส่จักบาทเนี่ย
ได้ยินบ่
อย่าง
ว่าอะไรคือว่าบ่หึงบ่หวง
บอกว่าหาที่แตกอย่างน้อยนั่นเลยเอามาปุ๊บ
เป็นหยัง
รถข่อยกะทิมาญาติ
ญาติหยัง
ขี่
ญาติหยัง
โอ้ยบ่
ญาติขี่รถอ่ะ <laughs> โอ้ล่าสุดญาติเขาว่าญาติขี่รถแล้วค่ะ
ญาติที่รถเขามัก
<laughs>
ญาติตัวผู้ใดก็สิมาตะคุยตัว
เออบูเอาคักเนาะหึงอยู่บ่ หวงอยู่บ่
หึงอีหยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาอยู่
บ่สมมุติว่ามีอีหลีหึงหวงบ่
เออก็หึงอยู่นั่นล่ะ
บ่ ว่าสิอั่นขอมีพลังงานบวกโอ้ยหยังก็พลังบวก <laughs>
ข้าไปอยู่น้ำพ่อแย่เนี่ย
พลังบวก พลังบวก
เดี๋ยวมือมีดบ่
โอ้ย เจ้ามีบ่เป็นนั่นโอ้
ตีซะเนาะ
เพราะว่าถือแก๊บจังซี่ล่ะ เห็นไหมมันติดเจ้าของซ้ำอีพ่อเอ้ยโอ้ยงึดหลาย
ถ้าไฟขีดเส้นนี้มันก็ลุกดีครับเนี่ย
ว้ายหูหมองมันหยังแหละอีพ่อเอ้ย
อย่าให้สวนอย่าให้สวน
อือ
ตอนนี้ลมดีอย่าเพิ่งสวน
อู้อารมณ์ดีว่ะตอนนี้
ลมดีเจ้าลมบ่ดีว่าสิเฮ็ด
บ่ <laughs> จำพ้องหมางได้สองหมื่นสามหมื่นอ่ะเนาะผู้ใดมีงานก็เอิ้นเลาไปแล่นเด้พี่น้องขาก่อนรถข่อยสิม้างหมดก่อนนี้เลาสิอั่นเฮ็ดของข่อยมุ่นหมดเออ มันเป็นตาซังคือหยังนี่ตัวว่าแต่จอดย้านแต่ข่อยบ่ได้เสียเงินคนหยังคือเป็นซั้น พู้น
โอ้บ่ได้เสียดอก
เออบ่ได้เสียดอก ไม่ได้เสียเลยนะ
เจ้าเสียจักบาทแล้วเอาเดี๋ยวเหนียว
หือ
เจ้าเสียจักบาท
เอ้าข่อยให้บัดนี้ข่อยให้เจ้าเงินไปพันหนึ่งแม่นบ่ข่อยบอกว่านี่ค่าแรง ค่าแรงพันหนึ่งบัดนี้ข่อยบอกว่าให้ใช้ได้ฮอดที่สามสิบสิ้นเดือน
หมดแต่มื้อแรกคุณเติมน้ำมันเหรอ
บ่แม่นบัดนี้ใช้เบิดแล้วเดี๋ยวนี้สิมาขอข่อยอีกแล้วเดี๋ยวนี้มื้อนี้บอกเขาว่าตังค์ไม่เหลือสักบาทแล้วนะพะนะ
เงินก็บ่มีพอบาท
ตายแล้วข่อย หูข่อยบ่ได้ยินแล้วเดี๋ยวนี้ บ่มีบ่หนีบ่จ่ายเลยจ้าตอนนี้บอกเลย
บ่จ่ายก็บ่จ่ายตัว
<laughs> ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย <laughs> มันแห้งแล้วนั่นน่ะคือซ่าแท้อุ๊ย อากาศแฮ่งร้อน
บ่ฮู้อย่าปากนะ
ฮะ
อยู่ซื่อๆคือเขียวทั้งเทิงนี่
อืมอยู่ซื่อบ่ได้พอดีเป็นคนมักเว้านะ
คันบ่ฮู้จักหยังก็อย่าเว้าเขาสิเฮ็ดเอาดอก
หือ <laughs> พอดีเป็นคนมักเว้าหั้นนะ มันก็เลยไม่เว้าไม่ได้หั้นนะ
หือ
<laughs>
เดี๋ยวบอกลูกพี่เฒ่าโทรหา
เอ้ยผู้บ่าวโทรหาซุมื้อยังเว้าหลาย <laughs>
โทรมาเอาค้อน
เลิกงานแล้วพี่โทรหานะบัดนะ
เบื้องหน้าเบื้องหน้ากวนเฮ็ดเผิงทาง
บ่าวเปาตอบเขาวางไหนก่อน โทรโทรหาไผลูกพี่
รุ่นนี้มันต้อง รุ่นนี้มันต้องเคี่ยวหมาก เข้าใจไหม
<laughs> พี่น้องบ่าวเปาให้ตอบเข้ามา
ตอบรู้ดิทางนี้
<laughs> โทรหาไผลูกพี่ว่าซั่นวันนี้ก็ไปบอกรุ่นนี้มันต้องเคี่ยวหมากสิมาเอาเด็กน้อยหยังว่าซั่น
เบื้องหน้าบ่คือพอเด้
<laughs> บ่ได้หึงเลยนี่พี่น้องบ่ได้หึงบ่ได้หวงเลย แต่ว่าญาติโทรศัพท์เขาไปตอบเลย <laughs> ส่งข้อความเสียงอีกต่างหาก
ว้าย
<laughs> สุดจัดมากเลย
นี่ ผมไม่ได้ตื่นหรอครับ
<laughs>
งานที่ยังอะครับ
แม่นบ่
ผมไม่ตื่นนะครับผมบอกไว้ก่อนผมไม่ตื่นนะครับ
อืม เอ้ย สุดจัดเลยขอบอกเลยว่าสุดจัด
มีแปดมือผมว่ายังกระจิย่าน
ข้อยอั่นที่แรกข้อยก็บ่ปกติข้อยก็บ่ค่อยจะเปิดอ่านข้อความดอกบัดนี้มื้อมื้อวานนี่ข้อยเปิดเออข้อยบ่มีหยังเฮ็ดข้อยก็เลยเปิดอ่านข้อความ เปิดข้อความแล้วบัดนี้ข้อยก็เลยไปเห็นผู้บ่าวผู้บ่าวโทรอั่นส่งเขามาบอกข้อยว่าเลิกงานแล้วพี่โทรหานะพะนะเลิกงานแล้วโทรหาพี่ด้วยนะพะนะข้อยว่าเอ้าข้อยเฮ็ดงานอิหยังวะคุมโทรหาข้อยเป็นร้อยๆสาย
เขาเอิ้นว่าคนบ้า
<laughs> คุมโทรหาข้อยเป็นร้อยๆสายพี่น้องค่ะข้อยก็บ่ได้อันนี้แหล้วเพราะว่าข้อยแต่เขาเอิ้นอิหยังตั้งค่าอิหยังไว้ก็บ่รู้คือกันค่ะ แต่ว่ามันมันก็บ่ได้เด้งนะแต่ขนาดบ่าวเปาโทรหามันก็บ่แจ้งเตือนอยู่เออผู้บ่าวก็สิมาติดต่อก็สิยากอยู่หั้นล่ะ
เห็นอยู่นั่นน่ะเห็นแต่ว่าบ่เบิ่ง หันว่า เอฟ ซี น่ะเบิ่งอยู่หันจังซี่มาบ่เบิ่งเสียสายตา เข้าใจเปล่า
เออ เอฟ ซีก็มีอะนะเอฟ
บอกตรงๆเลย
ซี ก็ตอบอยู่ เอฟ ซีน่ะ
เออ เอฟ ซี ตอบอันซุ่มขี้โทษจังซี่บ่ตอบ
บ่ได้
เปลือง
<laughs> บ่หึงบ่หวงเด้อนี่ <laughs> โอ๊ยชอบใจเด้อว่ะ
โอ้ย
<laughs>
ร้อยวันพันหมดเรื่อง
อุ๊ยบ่แม่นปกติก็คือเว้าให้ฟังอยู่เดะแต่ก็บ่ได้เดือดร้อนขนาดนี้ แต่เมื่อคืนนี้
ย้อนนะ มันนอนหวยเข้าใจว่า
อุ๊ยหนหวย หึงก็ว่าโลด <laughs>
โอ้หน่วยก็ตอบได้เลยนะเดี๋ยวน้องโทรกลับก็ว่างสิเด้อ
โอ้ๆมันเหี่ยมันเหี่ยมันเหี่ย มันเหี่ยนั่นนั่นลงพื้นแล้วนั่น
เฮียก็ตั้งแม่มันเฮียมันเฮียรถ
บ่แม่นล่ะอุ๊ยจะว่าอิหยังดอก
อารมณ์มันสูนแล้ว
บ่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 ส่ำนี้ล่ะข้อยบ่เล่นนำดอกเว้าบ่แซ่บบ่เข้าหูปานใด
เพราะว่าอยากเทียบไปในตอนกันว่าเรื่องนี่
เว้าบ่แซ่บปานน่ะบ่แม่นดอกบ่ต้องข้อยหนีดอกอุ๊ย
มันเป็นซุปศูนย์ กล่าวท่าหนาหน่อยอยู่ซุ่มจังสิ
อ้าว <chuckles>